Follow the best.
ครับ
แต่พอเข้ามาอยู่ในบ้านนี้แล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกลับมาสู่ความเป็นสามัญ
คือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณพ่ออพยพมาหนีสงครามมามันไม่มีราคานะครับที่ดินสมัยก่อนเนี่ยมากันทางเรือมันไม่กี่ร้อยบาทเลยนะไร่อ่ะ
เท่าไหร่ฮะเอาจริงๆอย่างนั้นเลยฮะ
มันยิ่งกว่าหลังเขาเพราะว่าถนนลาดพร้าวเป็นดินสัตว์นี่นับไม่ถ้วนเลย
ใช่ นับไม่โอ้โห
งูเหลือม นกตัวใหญ่ๆแมงมุมตัวใหญ่ผีเสื้อตัวใหญ่ๆ แปงปอ
โอ้ธรรมชาติทั้งนั้นเลย
สรรพชีวิตมันเยอะมากที่นี่แต่สภาพแวดล้อมปัจจุบันนี้อันนี้ครับผมถามว่าหาแมงปอได้ไหมหายากมากเลยที่นี่มีอย่างหนึ่งคือไม่ฆ่าสัตว์ ชีวิตแบ่งปันน้องผมเนี่ยเขาจะซื้อเป็ด มาเลี้ยงไว้เนี่ย8ตัว6ตัวตอนนี้เหลือ2ตัวแล้วเนี่ยเหมือนสระว่ายน้ำอันนี้ว่ายน้ำนี่ว่ายด้วยกันตะกรวดเขาว่ายก่อน แล้วผมก็รอให้เขาว่ายเสร็จแล้วผมก็ว่าย
บ้านที่มีอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นบ้านที่สร้างขึ้นมาใหม่ถูกไหม
ครับ ใช่ครับสร้างเมื่อปี 2000 นะครับเสร็จก็ 2001 มั้งก็10ประมาณ10กว่าปีอ่ะ 10 11 ปีอะไร
10 กว่าปีแล้ว อันนี้คือเป็นคนที่ออกแบบเองทุกอย่าง
ใช่ที่มันมีจำกัดนะครับว่าจะต้องสร้างบ้านได้แค่นี้เพราะติดต้นไม้เห็นไหมเห็นต้นใหญ่ไหมอันนี้เห็นต้นใหญ่
คือไม่คิดว่าจะตัดอะไรทั้งสิ้นเลย
ห้ามยุ่งกับต้นไม้ ห้ามยุ่งกับต้นไม้เลย
สักต้นเดียวเพราะสังเกตว่าที่เป็นที่ยาว
ขึ้นมา ที่ยาวเป็นกระบอกนะครับแล้วถามว่าคิดอะไรเพราะเอิญ
ใช่ไหม
เรามีต้นไม้แบบนี้เนี่ยไปอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมที่มันทึบหมดมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
มันก็ไม่มีประโยชน์ใช่
นะครับเพชรก็เลยบอกว่าถ้ามีต้นไม้มีธรรมชาติจะไปอุดอู้อยู่ทำไมก็เลยต้องทำบ้านที่มันเป็นกระจกหมดเลยบ้านหลังนี้ก็เลยกลายเป็นว่ากลับกับบ้านอื่น
เปิดซะเลย ครับ
คือส่วนใสอยู่ข้างนอกส่วนทึบอยู่ข้างใน บ้านอื่นเขาอาจทึบแล้วก็มีใสอยู่ข้างนอกบ้านนี้ห้องน้ำเป็นส่วนทึบอยู่ข้างในแต่เปิดหลังคาได้ เรื่องหนึ่งชอบงานเหล็กใช้ช่วงยาวได้มากกว่านะครับแล้วก็มันเล็กกว่าในแง่ของช่างเราไม่ต้องการอะไรที่มันหนาโครงสร้างหนาทึบทับไปอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือ
ครับผม
มันมีเรื่องของการบินอยู่จริงๆเนี่ยเพชรชอบการบินมากตั้งแต่บินมาเนี่ย23 ปีแล้วชิ้นส่วนหลายๆอย่างในบ้านก็เนี่ยอย่างนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของเครื่องบิน
ครับบิน เครื่องบินด้วยโอ้ดีเลยอ่ะ
นะฮะ ที่นั่งนี่ก็เป็น
อ๋อเฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอ
ใบพัดของเฮลิคอปเตอร์นี่ฮะใบพัดของเฮลิคอปเตอร์เบลตัวใหญ่เห็นมันหมุนๆอยู่นะตัวเล็กใช่ไหมครับนี่ตัวใหญ่ที่ตัดมา3ส่วนนะครับ
ใครจะคิดว่าจะมีพื้นที่สีเขียวอยู่กลางกรุงขนาดนี้ที่ผมทราบมานะครับว่าบ้านสวนสงบ
ครับ
ก็ได้รับรางวัลมา
หลังนี้
เมื่อไม่นานมานี้เอง
ได้รับรางวัลอากาเซียเป็นรางวัลงานสถาปัตยกรรมยอดเยี่ยมของเอเชีย
แห่งเอเชีย
ครับเป็นประเภทอาคารพักอาศัยอันนี้ผมได้รางวัลของสมาคมสถาปนิกสยามก่อนจริงๆแล้วที่เนี่ยมันเป็นเมื่อมันอาคารมันเป็นอะไรที่แปลกเป็นเหล็กเป็นรายละเอียดมันเยอะเนี่ย
อันนี้ได้
อาจารย์ก็จะขอพามาพี่เล็กมาน้องๆมาดูบ้านหน่อยจุฬาก็มาธรรมศาสตร์เอแบกขอนแก่นเชียงใหม่จะไปคาดคะเนว่าคนก็จะชอบแบบนี้มีความชอบและความไม่ชอบต่างกันออกไป
มาเพื่อ ดีที่สุดชอบมากที่สุด ครับผม เข้าใจได้
ชีวิตเราอยู่มีความสุขไหมถ้ามีความสุขในบ้านนี้ผมถือว่าประสบความสำเร็จเพราะเราเป็นคนออกแบบเราเป็นคนอยู่
พอแล้ว ใช่
เหมือนกันทำบ้านทำสถาปัตยกรรมให้ลูกค้าเหมือนกัน นี่คือหนึ่งในสิ่งที่ บริษัทภาคภูมิใจมาก
ครับผม
หอประชุมหรืออาคารอเนกประสงค์ของมหาวิทยาลัยมหิดลได้ชื่อพระราชทาน ว่ามหิดลสิทธาคารท่านอาจารย์สุกรีเนี่ยท่านเป็นคนที่ลบเล้าอยากจะให้โครงการนี้เป็นโครงการที่ติดอันดับโลกให้ได้สุดท้ายเนี่ยมูลเลอร์ประเทศของเยอรมันมาคำนวณในเรื่องของเสียงเรื่องอะไรทั้งหมดเลยท่านฮออันนี้เนี่ยเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยฮอที่ดีที่สุดของโลกอันหนึ่งนะครับ
ครับ อย่างนี้
เป็นความภาคภูมิใจของประเทศเราแล้วมี pitch หรือว่าตัวที่เป็นตัวยกขึ้นมาเนี่ย
ตัว
2 pitch นะครับมี orchestra pit ซึ่ง สำหรับนักดนตรี100กว่าคนเป็น big band ใหญ่ๆที่นั่งเนี่ยประมาณ 2,000 เศษแอร์ประจำเก้าอี้วันที่4เนี่ยท่านอาจารย์สุกรีเนี่ยเล่าให้ผมฟังว่าท่านได้ไปเซ็นสัญญากับโตเกียวซิมโฟนีออเคสตราแล้ว
จะมาเล่นที่นี่
มาเล่นแบบนี้ การที่สร้างอาคารเนี่ยเรามานั่งนับดูแล้วเนี่ย A49 ทำโปรเจกต์มาถ้าเป็นบ้านแล้วนี่เกือบ400 หลัง
ขึ้นมา
ถ้าเป็นโปรเจกต์อาคารที่เป็นทาง commercial แล้วเนี่ยมีหลายร้อยโปรเจกต์มากก็จะเห็นงานของ A49 มีตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างงานนี้ดีงานนี้ได้รางวัลได้อย่างนี้รางวัลสมาคมงานนี้ได้รางวัลมันเป็นองค์ประกอบของเมืองครับ
ถูกต้องเลย
เราเลยบอกว่า Building City เนี่ย A49 เนี่ยเป็นจุดจุดหนึ่งที่ ช่วยกันสร้างเมืองเหมือนกัน มีโปรเจกต์หลายๆอันที่เป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตาให้กับประเทศความภาคภูมิใจของคนในบริษัท
ให้กับ
มีแน่นอน
และ Follow Top People กับโลกอีกด้านที่ประสบความสำเร็จไม่แพ้ด้านการงานของคุณเล็กประภากร
แต่ด้วยความที่พี่เล็กเนี่ยเป็นคนที่ เอาง่ายๆว่าสิงอยู่แต่ธรรมชาติ
ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยอย่างที่พี่เล็กได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ว่างานอดิเรกของพี่เล็กหรือว่าอาชีพหลักของพี่เล็กอีกหนึ่งอาชีพเลย
ครับ
ก็คือความรักในการที่จะบินอยู่บนท้องฟ้าอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าอะไรถึงจุดประกายตรงนี้ขึ้นมา
อ๋อ เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่แบบความใฝ่ฝันนะครับ
ครับ
เวลาเพชรบินอยู่เนี่ยเด็กๆเนี่ยเพชรก็เนี่ยโครงการเดียวกันคือพาน้องต้องฟ้าแต่โครงการนี้เรามีเครื่องบินตัวเล็กๆเนี่ยแต่เราอยากพาน้องๆที่นึกออกไหมครับมีอยู่ครั้งหนึ่งครับเพชรบินมาที่บางพลีแล้วก็ล่อนลงมาที่นาเห็นเด็กคนหนึ่งกำลังดำนาอยู่ที่นาแล้วแม่เขาก็อยู่ด้วยแล้วก็มองเครื่องบินเรา ให้นึกขึ้นมากวักมือ เรียกเด็กขึ้นมา
อุ้ย
เท้าเธอเปื้อนเลยนะครับบอกมาขึ้นคอปเตอร์แม่บอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้เพชรก็บอกเขาบอกว่าตะโกนนะเพราะเสียงมันก็ดังตะโกนบอกไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัวผมไม่ทำให้อันตรายใดๆทั้งสิ้นผมอยากให้น้องได้ขึ้นเครื่องบินสุดท้ายแม่เขายอม
อ่ะ
มาทั้งโคลนอย่างนั้นนะ เพราะว่าชีวิตเพชรตอนเด็กเนี่ยเครื่องบินสมัยก่อนน่าจะเป็น F-101 นะครับเครื่องบินกองทัพอากาศบินผ่านบ้านไปแล้วเครื่องบินเกิดเครื่องยนต์เกิดขัดข้อง แล้วก็ไปตกกลางนาไปตกไกลนี่เนี่ยทุกคนสมัยก่อนก็เข้าไปดูกันคุณพ่อเก็บซากเครื่องบินมา1ชิ้น แล้วโอ้โหมันเป็นอะไรที่ประทับใจมากนี่คือชิ้นส่วนของเครื่องบินนะมันมีความรู้สึกว่ากูเป็นหมามองเครื่องบินผมก็นึกถึงตอนเด็กอะ ตอนเด็กเนี่ย
เข้าใจละ
เราเนี่ยเห็นเครื่องบินเนี่ยมันคืออะไรก็ตามที่มันเป็นความฝันน่ะ
มันเกินกว่าที่จะไขว่คว้ามัน
มันเกินกว่าที่จะเอื้อมก็เลยเอาความรู้สึกตอนที่ตัวเองเป็นเด็กมาถ้าเด็กคนนี้ได้ขึ้นเครื่องบินโดยที่มันไม่มีความฝัน
อืม อืม อืม
สักวันหนึ่งเนี่ยน้องไอ้เจ้าเด็กคนนี้อาจจะเป็นนักบินพาณิชย์ก็ได้
ก็เป็นได้เออ
หรือจะเป็นอะไรที่ด้วย inspiration หรือแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นจากวันนี้
แรงบันดาลใจ อืม
ก็เลยจับมันมาโคลนเต็มเลยนั่ง บิน take off ออกไปการที่ได้ขึ้นไปสัมผัสบินผ่านเข้าไปในเมฆผ่านวูบมาเห็นทะเลเห็น น้ำ
เห็น landscape เห็น
มองมาไปเกาะสีชังเห็นปลาโลมาสีเผือกสองตัวกำลังเกาะกันอยู่ช้าๆเนี่ย
พื้นที่ โอ้ กำลัง ไอ้ยา
เฮ้ยนั่นคือความผ่อนคลายนะครับ
นั่นคือชีวิตครับ
นั่นคือชีวิตครับ
นั่นคือชีวิต
อาทิตย์หนึ่งขอสักหนหนึ่งที่ต้องขึ้นไปอยู่
อันนี้ยังทำอยู่ไหม
เพิ่งบินเมื่ออาทิตย์ที่แล้วพายุฝน ผมถึงบอกว่าเมื่อกี้อันนี้ถามไปว่า
ครับ
ถ้าให้น้องๆหรือใครก็ตามที่อยากจะบินเพชรเวลยินดีครับไปบินแล้วก็ไปสัมผัสแล้วถามว่าเครื่องบินเนี่ยแพงหรือเปล่าไม่ได้แพงครับเครื่องบินที่ใช้อยู่เนี่ยถูกกว่ารถเบนซ์เยอะครับเครื่องบินที่ผมบินเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง400 บาทครับค่าน้ำมัน
แค่นั้นเองเหรอฮะ
เพราะมันใช้น้ำมัน95เหมือนกันไม่ได้แพงเลยครับ
แล้วก็ได้อีกเขาเรียกว่าอรรถรสของชีวิต
ไม่โอ้โหแล้วก็มันมียิ่งถ้าบินเดินทางนะยิ่งสนุกใหญ่มันต้องทำ
อือฮึ
flight plan ต้องดูว่าต้องขออนุญาตการบินเท่านี้บินเท่านี้รายงานไปถึงนู่นต้องรายงานตลอดทางเรื่อง navigation เพ่จะบินไปทุกปีเดือนพฤศจิกาธันวาจะบินไปเชียงรายเอาเครื่องไปจอดที่เชียงรายไปกับเพื่อนเป็นนักบินหมด4คนภรรยาเพชรก็เป็นนักบิน
อืม โอ้โหสนุกเลย คุณผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็น story เรื่องราวดีๆนะครับที่
ครับ
อย่างที่บอกครับอาทิตย์ที่แล้วถ้าใครได้ดูนะลองไปหาใน YouTube กันดูได้นะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของการใช้ ชีวิตในการทำงาน อันนี้เป็นการใช้ชีวิตนะฮะของการที่เหมือนกับเพิ่มพลังให้กับตัวเอง
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าสองอย่างนี้มันควบคู่กันได้ มันมีอะไรจุดไหนที่มันมาเสริมกันและกันได้บ้าง
อย่างที่บอกบางทีเราทำงานใน5วันเนี่ยเหนื่อยมากเลย
ครับ
การได้ไปผ่อนคลายวันอาทิตย์ได้ไปบินสักชั่วโมงหนึ่งมองมาจากข้างบนเห็นสภาพภูมิประเทศภูมิประเทศมันก็คือสถาปัตยกรรมคืองาน
ครับ
planning นั่นแหละเวลามองไปข้างบนเห็นเป็นยังไงเวลาทำโมเดลคุณจำลองผมก็จะบอกน้องๆได้ว่าเฮ้ยข้างบนนะโมเดลมันคือย่อส่วนจำลองของมาใช่ไหม
อ่าฮะ
ต้นไม้มันต้องเป็นอย่างนี้นะทางน้ำมันจะเป็นอย่างนี้นะทะเลมันต้องเป็นอย่างนี้นะ
ออกมา adapt ครับผม
มันก็ทำให้เราหนักแล้ว พูดง่ายๆว่ามองภาพในวันอาทิตย์ พอวันศุกร์เรารู้สึกเหนื่อยแล้วแต่มองภาพวันอาทิตย์เดี๋ยวเราจะได้ไปบินแล้ว มันก็คือการเติมไฟให้กับการทำงานครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆครับพี่เล็กครับ
ขอบคุณแอนดี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับว่าการที่เราจะทำงานและการใช้ชีวิตนั้นมันต้องคู่กันทำให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดครับ
สนับสนุนโดย Mitsubishi Pajero Sport ทุกฤดูอยู่ในการควบคุม Follow me.
และนี่คือทั้งหมดของนิยามคำว่าสุดยอดของเราในสัปดาห์นี้นะครับ อย่าลืมว่าถ้าคุณอยากรู้ต้องรู้ อยากดูต้องเห็น อยากเข้าถึงต้อง follow me สัปดาห์หน้าแล้วเจอกัน สวัสดีครับ